สวัสดีครับ ผมชื่อภูวินคงสวัสดิ์นะครับ เป็น CEO และก็ Co-founder ของบริษัท EasyRice Digital Technology ครับ สำหรับบริษัท EasyRice ครับ เราก็ใช้ตัวเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ครับในการตรวจสอบพวกอาหารหลักครับผม อย่างเช่นข้าว ข้าวโพด ข้าวสาลีครับ process ที่เราเอามาใช้ตัวเทคโนโลยี AI เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น process ที่ค่อนข้างเป็นปัญหาคอขวดของอุตสาหกรรมอาหารหลักอย่างข้าวในประเทศไทยครับ เพราะว่าตอนที่จะทำการตีราคารับซื้อหรือกระบวนการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยจำเป็นการต้องเป็นการใช้คนในการดูอยู่ครับ ประเด็นก็คือว่าการใช้คนเนี่ยอันดับแรกครับก็คือมีข้อเสียคือว่าแน่นอนครับว่าการใช้คนดูข้าวทีละเมล็ดดู grain ทีละเมล็ดเนี่ยมันก่อให้เกิดเรื่องของ human error เพราะคนมีโอกาสที่จะตีราคาหรือตีคุณภาพเนี่ยผิดพลาด อันดับที่2ก็คือว่า limitation ของคนครับในการที่จะดูทีละเมล็ดเนี่ยต้องบอกครับว่าเราไม่สามารถดูข้าวที่เรารับซื้อ1ตันได้เพราะว่ามันมีปริมาณเยอะมาก เราจำเป็นต้องทำการ sampling ครับเอาตัวอย่างเนี่ยมาใช้ในการสังเกตดู ประเด็นก็คือว่าการ sampling มาแล้วใช้คนในการดูเนี่ยมันเขาเรียกว่าตัวอย่างที่สุ่มมาเนี่ยมันไม่เป็นไปตามหลักสถิติ เราสุ่มตัวอย่างมาแค่10คนแต่ประชากรทั้งหมดเนี่ยมีเป็นล้านคน10คนตรงนี้ครับไม่สามารถ represent ถึงคุณภาพหรือจำนวนของประชากรล้านคนได้แน่นอนครับว่า sample size ที่สุ่มมาเนี่ยมันไม่เพียงพอ ครับอันดับที่3ก็คือว่าปัจจุบันครับอุตสาหกรรมเรามีเรื่องของเทรนด์เรื่องของ food security food safety เกิดขึ้น food security คือการทำให้อาหารเนี่ยมันเพียงพอต่อประชากรโลก ต้องบอกครับว่าเทรนด์เรื่องนี้เป็นทั้งประเทศเวียดนามและไทยเนี่ยหรืออินเดียเนี่ยก็แข่งขันเรื่องนี้อยู่พยายามทำให้พันธุ์ข้าวเนี่ยมันดี ประเด็นก็คือว่า พันธุ์ข้าวที่จะเข้าสู่ตลาดในอนาคตนี้ครับถ้าเป็นการใช้คนในการดูเนี่ยมันก่อให้เกิดคือไม่สามารถที่จะแยกระหว่างพันธุ์เก่าพันธุ์ใหม่ได้เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมอาหารในประเทศไทยเนี่ยเราจำเป็นต้องมี infrastructure ใหม่ครับจึงเกิดเป็นเทคโนโลยี AI ของ EasyRice ครับผมอันดับแรกคือมาแก้เรื่องของ human error ของคนทำให้ sample size ในการตรวจสอบเนี่ยมันมีคุณภาพที่มันมีตัวอย่างที่มันมากขึ้น อันดับที่2คือว่าการใช้คนหรือการใช้เคมีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยครับ sample size เนื่องจากว่ามันน้อยเกินไปหรือการตรวจสอบโดยคนหรือเคมีเนี่ยมันน้อยเกินไป ต้องบอกครับว่า stat ขององค์การอาหารและยาโลกเนี่ยบอกว่าด้วยการตรวจสอบคุณภาพแบบนี้ครับมันทำให้ประชากรโลกเนี่ย1ใน10เนี่ยป่วยเพราะมีสารอาหารปนเปื้อน ครับเพราะฉะนั้น process ณปัจจุบันครับมันถือว่ายังไม่ตอบโจทย์ การบริโภคอาหารในอนาคตเราถึงสร้างเครื่องมือ AI ครับเพื่อที่ทำให้กระบวนการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับเราทำให้ sample size เนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยจากเดิมเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น10เท่าครับลดค่าใช้จ่ายลงครับจากเดิมเจ้าที่คนที่มีความเป็น expert เนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อยู่ในผู้ประกอบการขนาดใหญ่โรงสีขนาดใหญ่ผู้ส่งออกขนาดใหญ่แต่ว่าเราทำให้ AI ครับ cost มันต่ำลงทำให้การตรวจสอบคุณภาพเนี่ยมันสามารถเข้าไปถึงแม้กระทั่งกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนขนาดเล็ก ทางบริษัทเราเชื่อครับว่ายิ่งการทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถเข้าถึงมือผู้ปลูกหรือผู้ผลิตได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันทำให้เกิดการ feedback ครับและปรับปรุงคุณภาพของอาหารเนี่ยให้มันเป็นผลดีต่อประชากรโลก อย่างที่เทคโนโลยีของเราทำเนี่ยครับเราดูเรื่องของกายภาพแล้วก็ดูในเรื่องของสารอาหารด้วยครับปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีการ feedback ครับว่าชาวนาเนี่ยควรจะปลูกข้าวยังไงเนี่ยให้มันมีสารอาหารที่ดีขึ้นให้มันมีโปรตีนที่มากขึ้นครับอันนี้คือตัว solution ที่เรากำลังทำอยู่ครับซึ่งเราเริ่มต้นจากอาหารหลักอย่างข้าวก่อนครับผม